อ่ะลองฟังดูสิ รอจวดด้วยนะ
เฮ้ยเหมือนเพลงเดิมนะ Have I told you lately that I love you? Have I told you that no one cares about you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness. It's my trouble, that's what you do. คุณครับ
ไม่เสียดีชอบอ่ะ
ดีใช่ไหมฮะ
รู้สึกเป็นตัวของตัวเองมาก
Have I told you lately
เพิ่งรู้ว่า รถจวดคนสกลหรือเปล่าวะเนี่ย
คนไทยก็เลยแบบ
คนไทยเหรอ
ไป
รักวัฒนธรรมอยากร้องเพลงที่แบบผมแต่งเองได้ไหมครับ
แต่งเองมีด้วยเหรอครับ
ใช่ครับมีอยู่หนึ่งเพลงนะ
อ๋อเหมือนของปาร์คเขาแต่งกัน
อ๋อเหรอมีความสามารถลงอะไรกับเขาไหม
มีเพลงตัวเองแต่งด้วยเหรอครับ
มีครับเดี๋ยวก่อนวันนี้มีแฟนคลับมาด้วยนี่ดูป้ายดูป้าย
ไหน มีมาป้ายเดียวด้วยนะคุย
มาไกลมาก
BFC
<laughs> กว่าจะทำได้ป้ายนี้โอ้โหแทบตาย
กี่คนกี่คน3 คนนะเหรอ
กี่คนครับยกมือหน่อยครับ
คนหนึ่งสองสาม
ยกมือหน่อยไม่ต้องเขินครับ
สี่ห้า
อ๋อเขาตามมานะ BFC
ห้าคนเอาวะเอา
ใช่ใช่
โบกมือทีเสียงท้องแขนตีกระลมพับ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 
ก็ยังดีก็ยังดี
เหรอเบียร์แต่งเพลงแนวไหนเอาไว้ครับ
ก็ออกเป็นแนวเพื่อชีวิต
อ๋อเหรอ
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตครับผม
อ๋อชอบเพื่อชีวิตเหมือนกัน
ใช่เป็นแนวเกี่ยวกับความรักอกหักอกหัก
ไหนลองฟังสักท่อนดิ
อยากฟังค่ะ
เผื่อจะมีครูเพลงมาขอซื้อ
เป็นแค่เศษไม้ ที่คอยดามใจของเธอ แค่คนที่เพลอละเมอว่าเธอสนใจ เป็นแค่คนที่สองตัวสำรองของหัวใจ มีค่าตอนเธอเสียใจ หมดรักแล้วเธอก็ไปรักคนอื่น ประมาณนี้
โอ้หล่อหล่อหล่อ
หล่อไหม
สามารถ
ใช่
เห็นบอกเคยไปขายค่ายเพลงแล้วเหมือนกัน
ก็เคยขายนะครับโหขายปุ๊บ
ครับก็ เงียบเลย
เงียบทันทีเลยครับ
อ่ะ นี่เราไปลงคลิปอะไรเหมือนแอคแรกไหมคะ
ก็ จะมีลง YouTube ครับ
อ๋อมีลงเหมือนกัน
ก็ใช้
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงเมื่อกี้เพลงเศษไม้ดามใจครับ
เศษไม้ดามใจอ๋อ
เศษไม้ดามใจ นี่ทั้งสามคนนี้เขามาด้วยกันนี่เขา
เห็นบอกมีโชว์ต่างหากใช่ป่ะ
มีโชว์ร่วมกันด้วยนะ
มีโชว์ร่วมกันด้วย
เขาอยู่วงเดียวกันเหรอ
ไม่ค่ะ
เปล่าครับ เขามานัดกันเมื่อเช้านี่เองฮะ
ต่างคนต่างที่ ค่ะ
อ๋อ
ครับ
จะร้องเพลงที่อาจจะงงกันหน่อยนะฮะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะฮะลองฟังดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ ได้
พี่มาครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
ไม่ได้
มาเลยหมายความว่าขึ้นเพลงมาเลยไม่ใช่เดินมาโอ้ อารมณ์ เหมือนดีทู ดูเหมือนวง D2B เหรอครับ
เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตาเตรียม หัวใจ ตัวเอง
ความสุขความทุกข์
เอาแล้ว
เคยรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริง ที่เธอได้
เซ็กซี่ พี่เบียร์หา ชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป ที่ต้องมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหวเกิดขึ้นได้ทุกวัน จะดีเหรอ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน เติมความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด โอ้ อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดี ฉันก็เป็น